สบายดีทุกคนมื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งก่องสุ่มเนาะเฮา
ตัดทางนี้ก่อนตัดนี้
ได้จากเขาเจ้าฝากมาให้เดี๋ยวว่าสิเป็นจังใดก่องสุ่มมื้อนี้ตอนนี้กำลังแกะ
โทรศัพท์ ไอโฟน
พักกันรุ่นเนาะ
แม่งเอ้ย
เห็นตะบิดกับขนมโหลดโอ้
ขนม
ย
กว่าผมมีรุ่นแล้วยังไง
โอ้โห โอ้สุดยอดสุดยอด
อะไรเงี้ย
อ้าขนมโอ้ย
โอ้ ยเห็นว่ายาคูกินขนมเลย
เอ้
เอ้ายังฮะ
ย ให้คู่ขนมบาทนี่เสร็จ
อากอ
อ้าวขนมโอ
ตัวตายแต่ขนม ยังนี่ฮะ
้ขนม
ยาวิตามิน B E B C A
อ๋อมีแต่
ยังไงยังนี่ฮะ
ยัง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 รุ่นรุ่นอ๋อมีแต่ขนม
เปิดดูนี่
เกิบ
อ้าวไม่ทูพื้นก็มีบาทนี่
อ้าวสูตรนอนก็มี
อ้าว
อากอ
บาทนี่
โอ้ย
ย
กระสึกสีเหลืองกักแน่บาทนี่อ้าว
ลุกแล้วเลย
ลุบ อ้าว
และสามแสนหา
เนี่ยคู่เฮ็ดกินบ่วะ
เรียบร้อย้
เอ ย
เบอร์เบอร์ยังกองหนึ่งยังกองหนึ่ง
นี่นี่โทรศัพท์บ่บ่แม่นอ๋อ
โอ้ยหายตกใจเบิ่งดู
เอออาโธ่
โอ้ เบอร์เบอร์
มี
ปอ
นี่ดู
แต่เครื่องไส้
มีดูมีดู บ่ได้แล้วตอนนี้บ่ได้แล้ว
จองวะนี่
สบู่นมขาว
เออ
ไอโฟนไอโฟนอันนี้กันสลาวเบิ่งก่อนสลาวเบิ่งก่อน
เออรุ่นกล้องนี่ มีแต่ขนมเนาะบ่
เบาๆมันบ่ยา
เนี่ยคู่
นี่จะสบู่
แล้วแล้ว
อันนี้คือขนมอีกเอ
รู้จักรู้จักยังไง้ก็รู้จัก
ย
มึงทางมึงกินจริงๆถึงแต่ขนม
นั่นปะ
นี่อย่างวะนี่
อันนี้ปลาพนุ่มเนาะคือ
ความนุ่ม
รุ่นบัดนี้ฮะรุ่นกล้องนี้ฮะน้องโอ้ยบ่ได้
รุ่นรุ่นตัวนี้
นมนมนม
เซ็ต มียังวะ
นมแพะนมแพะ
อะไรสิได้ มีช้างอะไร
เอ้าเอ็ม ที สาม
ก ระเป๋ากระเป๋า
วิทยุ โอ้กระเป๋า
กระเป๋า
โอ้ของผู้หญิงนี่ฮะกุชชี่บ่ได้น่ะยังกุชชี่บ่ได้
โอ้ ย เอ้ย
ลุกลุก
อันนี้แม่นแป้งทุกแถวจูนะ
โอ้ยอะไรกัน
มีแต่ขนม
ถึงแต่ขนม
ได้กระเป๋านี่กระเป๋านี่ราคาสองพัน
มันมีเงินมาจากในไหนน่ะ
หักคอ
ว่าเออ
พอดีได้ได้แม่เพิ่น
โอ้ย
อ๋อกุชชี่มันได้เนาะเนี่ยอันเฮ็ดเฮ็ด
เอ็ดเอ็ดบ่มีหยังเอ้
ล้าน
บ่มี
กระแจรถกับใครแน่เนาะ
บ่มีหยังเอออีย้อยมันดวงดีซ้ำมันนี่
โอ้มีแต่ขนม
อย่า
ของกิน
ไม่เอาเลยมีแต่ขนมมาต้อยจริงเอ้ยมึงถึกเลข
ซ้ำสิกินขนมมันนี่
ขนมมาต้อย
ได้แต่ขนม
นี่ก็ขนม
ว่าจะคู่กินขนมกัน
สุดยอดเนาะ
ลุกลุก
ก็ได้ไล่เท่านี้แหล้วเนาะเออบ่มีหยังหลาย
ตุ๊บตุ๊บตุ๊บอะไรได้คำได้นี่
ได้แต่เท่านี้
ตุ๊บปุ๊บ
ก่องสุ่มได้จักสิ้นเบิ่งแกะเบิ่งนับเบิ่งดูได้จักสิ้นนะ
มีอย่างนี้ เอามาร่วมกันก่อนเอามาร่วมกันก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ได้จักสิ้นนะ อ่าห้า
หก
อืม
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เอามาร่วมกันละถ่ายหู้ให้เขาป่ะนี่
เก้า
เก้า
สิบ
สิบ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สิบสอง สิบสาม
อืม
สิบสี่
โคตรเกลือเลยครับ
สิบห้า สิบหก
สิบหก
<laughs> ฟันละฟันมาได้ไอโฟน
สิบเจ็ด
เจ็ด
ที่สองที่สามคนนะ
สิบแปด สิบเก้า
ฟันนะ มันรู้ว่าคิดน้ำเนาะ
เศร้า เศร้าเอ็ดเศร้าสอง
อืม
เศร้าสาม
แล้วถ่ายรูปไปเขาถ่ายรูปไปเขา
ได้เศร้าสามอันเนาะในราคามูลค่าสามแสนกีบ
สามแสนห้าสามแสนห้า
สามแสนห้าสิบพัน
สามแสนห้า สามแสนห้าสิบพันกีบ
ถ่ายครับเบิ้ง
อันนี้แนวล่างห้องน้ำกับมัวมาใส่อะโก้ย
ในมันพัดแขว
ส่วนลายก็มีแต่
ขนม
เอา
ส่วนลายก็มีแต่
บ่ได้ใช้แตกใช่ไหม
เครื่องกินเนาะของกินเบิด
อะไรก็
ขนม เจ้าของกล่องสุ่ม
ผักทอด
ห่อเลยเด้อห่อเลยเด้อกล่องสุ่มเพื่อน
เพื่อน
คอยบริสุ่มนะยังยังนะสุ่ม ได้ใส่แล้วแล้ว
เพื่อน
นี่กล่องสุ่ม
เขาได้แต่สบู่หนาขาว สบู่น้ำขาว
เบิดกล่องสุ่ม อาจจะได้ซ้ำนี้เนาะ
บ่ได้
โอเค จบข่าว ขอบใจเพื่อนที่ส่งมาให้